สวัสดีค่ะพวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามานำเสนอนวัตกรรมไมโครบิตนั่นก็คือ ระบบดูแลพืชในโรงเรือนหรือว่า Plant Care System ค่ะ
Plant Care System
เนื่องจากในปัจจุบันสภาพอากาศมีความแปรปรวนอย่างมาก สาเหตุมาจากปัญหาภาวะโลกร้อน ที่เกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย แต่สภาพอากาศนั้นเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโตและการออกผลผลิตของพืช พวกเราจึงได้คิดค้นและประดิษฐ์ Plant Care System ขึ้น พวกเราจะใช้เทคโนโลยี Internet of Things นะคะ โดยจุดประสงค์ของพวกเราคือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบดูแลพืชในโรงเรือนทำให้สามารถเลือกชนิดของพืชได้ สอง เพื่อพัฒนาระบบดูแลพืชในโรงเรือนทำให้สามารถควบคุม แสดงและตรวจสอบค่าอุณหภูมิ ความชื้นและแสงได้ค่ะ และ สาม นะคะ เพื่อการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนค่ะ
วิธีการทำงานของนวัตกรรมที่เราเลือกใช้นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะกดเปิดเพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ เมื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเลือกชนิดของพืชที่เราต้องการจะปลูกค่ะ เราเลือกบอนสีใช่ไหม จากนั้นนะคะ ระบบจะทำการตั้งค่าอุณหภูมิความชื้นในดินความชื้นในอากาศและค่าแสงค่ะ แล้วก็จะส่งข้อมูลมาในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ของเราแบบเรียลไทม์ค่ะ ถ้ามีปริมาณแสงน้อยกว่าปริมาณแสงที่เราตั้งค่าไว้นะคะ แสงสีม่วงข้างในก็จะติดค่ะ แต่ว่าถ้ามีปริมาณแสงมากกว่าที่เราตั้งไว้แสงสีม่วงด้านในก็จะดับค่ะ ค่ะ เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่าที่กำหนดไว้นะคะ ไฟจะเปิดค่ะ แล้วก็เมื่อความชื้นในดินต่ำกว่าที่กำหนดไว้น้ำก็จะลดค่ะ แล้วก็เมื่อความชื้นในอากาศต่ำกว่าที่กำหนดไว้บริเวณนี้จะสเปรย์น้ำออกมาค่ะ
ประโยชน์และคุณค่าที่ได้รับจากนวัตกรรมมีดังนี้ หนึ่ง ช่วยควบคุมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช สอง สามารถตรวจวัดและควบคุมสภาพแวดล้อมได้จากระยะไกล สาม ลดเวลาและลดความยุ่งยากในการดูแลและจัดการพืชได้ สี่ เพิ่มปริมาณผลผลิตและเพิ่มคุณภาพของผลผลิต ห้า ลดการสูญเสียที่เกิดจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมของพืช หก ประหยัดทรัพยากรน้ำและลดการสูญเสียน้ำที่ไม่ได้ใช้ ในความคิดที่นำไปต่อยอดโครงงานนี้ได้นะคะ มีดังนี้ หนึ่ง สามารถเพิ่มระบบการให้ปุ๋ยทางน้ำ สอง เพิ่มระบบการให้ปุ๋ยทางอากาศ สาม เพิ่มระบบการพ่นยากำจัดศัตรูพืชทางอากาศ สี่ เพิ่มระบบกล้องดิจิตอลเพื่อดูความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับพืชได้ และ ห้า เปลี่ยนแหล่งพลังงานเป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
วันนี้โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีของพวกเรา ขอจบการนำเสนอระบบดูแลพืชในโรงเรือน หรือ Plant Care System แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ